ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแสดงวิธีการทำ QR code นะครับ จาก application กยศ Connect นะครับ เราทำ QR code ตัวนี้เพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกในการจ่ายนะครับ สามารถเอา QR code ตัวนี้ไปให้คนอื่นจ่ายให้เราก็ได้ หรือว่าที่แอปธนาคารอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นแอปธนา กรุงไทย Next อย่างเดียวนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีและขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูสาธิตเลยครับ เริ่มจากเข้าสู่ application กยศ Connect นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้ใช้งานตัวนี้นะครับ ให้ไปสมัคร กยศ Connect นะครับ ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็สมัครเลยครับ ส่วนคลิปวิธีการสมัครนะครับ สามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ เข้าไปสู่แอปเลยครับ พอเข้ามาสู่ application แล้วนะครับ ก็กดรหัสเข้าสู่ระบบนะครับ เป็นรหัสพินนะครับหกหลักนะครับผมเมื่อเข้าไปสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าแรกขึ้นมานะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีปุ่มนะครับ ให้เรากดคำว่าชำระเงินนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ มาหน้านี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เราระบุนะครับจำนวนเงินที่ต้องการชำระนะครับ ของผมเป็น สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มชำระเลยครับ เมื่อระบุจำนวนเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ อยู่ สาม ช่องทางนะครับ ให้เราเลือกไปที่ QR code เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ปุ่มบันทึกภาพนะครับ หรือจะแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับ ทีนี้ QR code ตัวนี้ของเราจะอยู่ในแกลเลอรี่แล้วครับ เพราะตรงนี้จะทำให้เราสามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเลยนะครับ เพียงแค่เราโชว์ QR code ตัวนี้นะครับ แล้วพอใครมาสแกนปุ๊บ มันก็จะขึ้นยอดเงินให้เลยครับ สามพันแปดร้อย บาทแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะชำระเข้าธนาคาร เออชำระหนี้กยศให้เราเลยตรงส่วนนี้นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองเข้าสู่ไปจ่ายเลยนะครับ ของผมพอดีเป็นของกรุงไทยเน็กนะครับ แต่จริงๆใช้ของธนาคารไหนก็ได้นะครับ ก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ สแกนจ่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลของเรานะครับ กองทุนเพื่อการศึกษานะครับ ทั้งๆอย่างอื่นเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องกรอกอะไรเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดชำระไปได้เลยนะครับ เลือกถัดไปครับ หลังจากนั้นเลือกยืนยันครับ สามพันแปดร้อย บาทตรงนี้ก็จะถูกจ่ายไปกับกยศเลยครับ เพียงเท่านี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกในการจ่ายนะครับ ว่าแต่ละเดือนเราจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เราก็สามารถระบุจำนวนเงิน แล้วก็สามารถจะจ่ายที่ธนาคารไหนก็ได้ทำเป็น QR code อย่างนี้เลยสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ จะได้ใช้หนี้กันได้ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปอื่นๆนะครับ ก็สามารถไปชมได้ที่หน้าช่องนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ